ว้าวคุณนกเก็บกิ่งไม้มาเพียบเลยใช่แล้วดีโบเขาเอาไปที่รังนั่นเองฮึฉันสงสัยว่านกสร้างรังได้ยังไงไ เป็นความคิดที่ดีตามเข้าไปเพื่อขอให้เขาแสดงให้พวกเราดูดีกว่าฉันต้องมีปีกแล้วก็แขนจับยืนยันปีกแขนจับเปิดบลิปปี้สเตชั่นยอาส่วนแล้วนะบลิปปี้โมบิลพร้อมออกผจญภัยแล้ว สวัสดีผมชื่อบลิปปี้ครับและนี่คือดีโบแย่แล้วเกิดอะไรขึ้นกับรังของคุณครับดีจ้ะบลิปปี้และดีโบฉันชื่อจอดี้รังของฉันเสียหายเนื่องจากพายุเมื่อคืนนี้โอ้ไม่ต้องกลัวนะลูกๆแม่กำลังสร้างรังของเราขึ้นมาใหม่นะจ๊ะพวกเราสงสัยว่าคุณสร้างรังได้ยังไงนะครับงั้นคงต้องมีคนช่วยดูแลไข่ให้ฉันหน่อยดีโบยินดีช่วยกกไข่ของคุณให้ครับ <laughs> ขอบใจเจดีบอเอาละจ้บลิปปี้เธอช่วยฉันเก็บวัสดุได้ไหมยาโคลนและกิ่งไม้หาได้จากถิ่นของเจ็กเราต้องหลอกล่อให้เขาเผลอเพราะเขาไม่ค่อยเป็นมิตรน่ะไปกันเลยเวัสดีครับคุณน,นกโจดี้ได้ยาหรือยังครับ ย่ามาแล้วจ้าได้เวลาไปเก็บโค้นกันเอาโค้นมาใส่ในรังตอนนี้ยังเหลือแค่กิ่งไมเ้เล็กๆที่อยู่ตรงนั้นนี่เขาอีกแล้วเหรอ,อ อขอบใจเจดีโบ้ได้เวลาสร้างก่อนอื่นวางกิ่งไม้และหญ้าเป็นวงกลมจากนั้นวางกิ่งไม้และหญ้าซ้อนลงไปให้สูงขึ้นเรื่อยๆว้าวคุณสร้างรังด้วยจะง,งอยปากส่วนโคลนก็ทำหน้าที่เหมือนกาวคอยยึดรังเอาไว้รังของคุณน่าทึ่งมากครับโจดี้และผมได้คำตอบสําหรับคำถามของผมแล้วนกสร้างรังได้ยังไง นกอย่างคุณโจดี้หาวัสดุจากธรรมชาติเช่นหญ้าและกิ่งไม้แล้วใช้โครนเพื่อย,ยึดเอาไว้ด้วยกันอัปโหลดคำตอบเลยดีโบบายจับริปปี้และดีโบขอบใจที่ช่วยนะจ๊ะบายครับคุณโจดี้บายบายไข่ด้วย